พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คัดเน้นเน้นสามคู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่อง และสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้เจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแน่นอนครับจะต้องมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลหรือว่าแนวทางฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ที่คิดวิเคราะห์มาแล้วอย่างดีครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้เอากันอีกแล้วครับก็ต้องบอกว่าใช้คำเดิมครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีครับหรือว่าชุดโครงการชุดอัลบั้มครับที่นัดและพี่ๆทีมงานของนัทครับได้คัดสรรและจัดวางไว้ให้เป็นแนวทางในหมู่บ้านเนี่ยตื่นเช้ามาก็รับทรัพย์กันไปอีกแล้วครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยู่ครับอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในหมู่บ้านของนัทมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันและยังได้ทัศนฟุตบอลดีๆครับที่จะเป็นแนวทางให้พี่ทุกท่านลงทุนแบบถูกต้องถูกหลักลงทุนแล้วเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนครับตามเข้ามาเจอเจอกันในหมู่บ้านได้เลยทางเข้าหมู่บ้านครับง่ายๆเลยเข้าไปหน้าโปรไฟล์ครับและจิ้มลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับเดินทางมาถึงนาทีนี้ครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของฟุตบอลในหลายๆลีกเลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนัดคัดสรรมาให้แล้วจะเป็นคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ ไปลุยกันที่คู่แรกเลยครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของไบรตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าแอสตันวิลล่าเองเหนือกว่าเล็กน้อยครับหากจบเสมอแอสตันวิลล่าเนี่ยตัวชาไปข้างหนึ่งครับและหากแอสตันวิลล่าชนะได้เนี่ยถึงจะแฮปปี้และมีความสุขครับคู่นี้หากดูจากภาพรวมครับและกระแสภายในแล้วครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างไบรตันได้เลยครับถือผลงานช่วงหลังของไบรตันเองเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ก็ตามครับห้าเกมหลังสุดไม่สามารถชนะใครได้เลยเกมในบ้านวันนี้อาจดูได้เปรียบก็จริงแต่สถิติในบ้านสองเกมหลังสุดก็แพ้ติดต่อกันมาสองเกมแต่ทำใจได้ครับเป็นการเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของอาร์เซนอลและเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของแมนซิตี้ครับวันนี้ผมเชื่อว่าเกมในบ้านยังกุมความได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยจะดีเช่นเดียวกันครับสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองและวันนี้ยังรับบทเป็นทีมเยือนด้วยเกมล่าสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าส่งบอลเสียเลยครับเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านของโอลิมปิกอสในฟุตบอลยูโรป้ามาก็ทำให้แอสตันวิลล่าเองครับหากต้องการเน้นครับ ในเรื่องของฟุตบอลถ้วยครับเป็นถ้วยเดียวเป็นรายการเดียวที่ยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เนี่ยเกมหน้าบุกไปเยือนโอลิมปิกอสก็ถือว่าเป็นงานหนักอย่างแน่นอนและลงเตะวันนี้นะครับแอสตันวิลล่าเองยังเพิ่งได้พักมาเพียงสองวันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระแสเองทางด้านของแอสตันวิลล่าวันนี้ดูไม่มีความน่าสนใจเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนัดมองว่าทางไบรตันในบ้านเนี่ยมีโอกาสจบผลเสมอหน้ากว้างครับหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่ไบรตันจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าก็เป็นไปได้ให้เลือกมองเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างไบรตันได้เลยครับไปลุยกันต่อที่คู่ที่สองที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยครับเป็นทีมรักเบอร์หนึ่งของนั้นเองครับอย่างทางด้านของสิงห์บลูเชลซีนั่นเองครับวันนี้มีโอกาสเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเชลซีในบ้านดูเหนือกว่าครับหนึ่งตรงเนี่ยก็มีเฮเล็กๆแล้วสำหรับคู่นี้หากมองจากภาพรวมครับและกระแสภายในครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่น ทีมรักเบอร์หนึ่งของนัดอย่างทางด้านของเชลซีได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมของเชลซีเองเนี่ยอาจจะยังคงรักษามาตรฐานของทีมได้ไม่ดีพอสักเท่าไหร่ครับแต่สถิติในบ้านเองวันนี้ได้เปรียบแบบชัดเจนเลยและที่สำคัญครับเกมในบ้านเองถือว่าเป็นจุดเด่นในช่วงหลังของเชลซีเลยครับกว่าเจ็ดเกมหลังสุดครับในบ้านที่เชลซีสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกเกมและเสมอหนึ่งเกมถือว่าเป็นสถิติที่โดดเด่นจริงๆครับสวนทางครับกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่สามารถชนะใครได้เลยและวันนี้ยังรับบทออกมาเล่นเป็นทีมเยือนด้วยบวกกับกระแสภายในเองก็เอ็นเอียงไปทางด้านของเชลซีแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเชลซีจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่สิงห์บลูเชลซีได้เลยครับถึงคู่สุดท้ายครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างทีมอันดับที่สามอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นั่นเองครับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าลิเวอร์พูลในบ้านเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยครับจำเป็นที่ต้องเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสองเมล็ดถึงจะทำให้แฟนๆของหงแดงแฮปปี้ได้ซึ่งสำหรับคู่นี้ครับมองจากภาพรวมและกระแสภายในครับนัดมองว่าโจทย์ในค่ำคืนนี้มันสูงเกินไปจริงให้เลือกเชียร์ไปที่สเปอร์ได้เลยครับผลงานของลิเวอร์พูลเองครับในทางปฏิบัติเนี่ยโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ครับลิเวอร์พูลเองฟอร์มช่วงหลังมาถือว่าย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงสองเกมเท่านั้นเองวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในแอนฟิลด์ครับแต่การเปิดบ้านก็แพ้ติดต่อกันมาถึงสองเกมแล้วครับวันนี้เรียกได้ว่าขาดความมั่นใจสุดๆเลยส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างสเปอร์ครับก็อยู่ในฟอร์มที่กำลังขาลงจริงแพ้ติดต่อกันมาสามเกมและเกมเยือนเองเนี่ยก็มีผลงานที่ไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่เลยแต่นัดยังคงเชื่อครับว่าวันนี้ ทางด้านของสเปอร์ครับแย่ที่สุดจะบุกมาครับแพ้ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยแย่ที่สุดไม่เกินหนึ่งเมล็ดให้เรียกเชียร์ไปที่สเปอร์ได้เลยครับและนี่คือสามตัวที่น่าเรียกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยและร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านครับเชียร์บอลแบบมีความสุขและเจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ